เห็นตะกร้าน้อยๆอย่างนี้แต่ก็จุได้เยอะนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นยิ้มหน้าบานนะคะ เพราะว่าวันนี้ป้าอ้นเข้าป่าหาเก็บผักกูด แล้วก็วันนี้มาเจอผักกูดที่ยอดกำลังอ่อนๆอวบๆสวยๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะเก็บนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นให้ดูบรรยากาศป่ารอบๆนะคะ ข้างหลังป้าอ้นค่ะดูค่ะ วันนี้เข้าป่ามาลึกมากค่ะ มันมีแค่กลุ่มเดียวอีกแล้วนะคะ แต่ว่ากลุ่มนี้เขาเพิ่งจะออกแล้วก็อวบๆสวยๆเลยค่ะ แค่เห็นปีกนกก็สวยแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าช่วงนี้ป้าอ้นยังมาทันได้เจอผักกูดยอดอุ่นๆเอ้ยอุ่นยอดอุ่นๆเย้ยอดอวบๆยอดอ่อนๆอวบๆสวยๆค่ะ โอ้ยเนาะปาก ไม่ใช่ปากค่ะลิ้นพันกันพูดอะไรไม่เคยถูกนะคะ อันนี้คือรอบๆนะคะ รอบๆป่าอ่ะว่าแล้วก็อย่ารอช้าค่ะ เก็บก้านนี้ก่อนเลยไหม นี่ จะเรียกเป็นก้านหรือเป็นกอ ดูค่ะเดี๋ยวจะหาว่าป้าอ้นโม้นะ เย้แต่ว่าเนี่ยค่ะเสียงใบไม้เสียงก้านของเขายังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงดังรบกวน เดี๋ยววันนี้จะพยายามไม่ให้เสียงใบไม้ดังรบกวนนะยีจะพยายามนะ แต่ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า ดูค่ะ โอ้ย โอ้ยมีหลายก้านด้วยนะคะอ๋อหล่นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเก็บเอา เดี๋ยวไปเก็บอีกก้านอีกตรงนั้นค่ะ สวย เขาเรียกว่าเป็นกอไหมคะ สวย อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามานับด้วยกันนะคะ ว่าอันนี้มีกี่ก้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สิบห้าก้านค่ะทุกคน ดูค่ะว่าจะไม่ใส่ถุงมือ อันนี้คือเห็บนะคะ ต้องใส่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ถนัดก็ต้องใส่นะคะ เจอสวยๆอย่างนี้ขอเก็บแบบเร็วๆรัวๆนะคะ แต่ยังไงป้าอ้นก็ต้องขออภัยในเสียงก้านเนี่ยค่ะ ไม้แห้งที่ ก้านแห้งที่เสียงดังรบกวนนะคะ มันเป็นเรื่อง <laughs> ที่แก้ไขยากจริงๆค่ะ ปีนี้ไม่คิดว่าจะยังทันได้ เจอสวยๆแบบนี้ ยังไงวันนี้ป้าอ้นก็จะขอเก็บแต่แต่อันสวยๆอวบๆนะคะ เพราะว่าเดินเข้ามาลึกค่ะ ต้องรีบกลับไปคืนนะคะ ก่อนที่จะมืดค่ะ วันนี้เอาตะกร้าน้อยคอยรักมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านจะเทให้ดูนะคะ ว่าตะกร้าใบนี้จุได้เยอะแค่ไหนค่ะ ตรงนี้เยอะขอเก็บเรียงเลยนะคะ ถ้ากล้องหลุดโฟกัสก็ต้องขออภัยค่ะ โอ้โหอวบ <laughs> การกระเด็นเข้าจมูก กลับมาตรงนี้ค่ะ อันนี้จะออกน้อย เอ้ยวันนี้เก็บแบบสวยเลือกได้ เดี๋ยวหากลุ่มใหญ่ๆนะคะ เนี่ยแป๊บเดียวครึ่งตะกร้าแล้ว อุ้ยตรงนี้ก็ยังสวยค่ะ นี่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  อันนี้ออก โอ้ พอทุกคนดูค่ะ ให้ดูอีกรอบ เก็บต่อ ขอบคุณเสียงนกที่มาอยู่ เป็นเพื่อนให้ป้าอ้นไม่เหงานะคะ โห อันนี้สีเขาไม่สวยไม่เอาค่ะ มาเอาอันอวบๆฝั่งนี้ อยากอวดนะคะทุกคน เพราะว่ามันสวยจริงๆ อ่ะ อวดรอบสุดท้ายแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เกลี้ยงเกลางามสวย งามแล้วยังมีสวยอีกเย้ภาษาสะเดยนี่ เอากล้องหลุดโฟกัส ขออภัยด้วยค่ะ มัวแต่เก็บเพลิน ป๊าด เก็บแบบสวยเลือกได้จริงๆค่ะ เอาตะกร้าก็วางไว้ไกลจุง กล้องหลุดโฟกัส ต้องยืนเก็บแบบนี้ โอ้ จะเรียกว่า ดกได้ไหมคะเนี่ย ถ้าเห็ดเขา เอ้ย ถ้าเห็ด ถ้าผักกูดเขาไม่เย็นนี่คือจะหักแบบเพลินมากนะคะ เพราะอ้นหักไปด้วยแล้วก็ <laughs> เย็นมือไปด้วยนะคะ เอาตะกร้ามาวางใกล้ๆสิป้าอ้น หักเพลินจนเต็มตะกร้าละ อยากบอกว่าวันนี้ ถือตะกร้ามาไม่เอาถุงมาเพิ่มเลยนะป้าอ้น ยอดอวบๆเริ่มไม่มีแล้วนะคะ อันนี้ได้ยอดผอมค่ะ แต่ก็ได้เต็มตะกร้าพอดีก็อย่างว่า ดูค่ะ เขาผอมจุง หักยังไงให้บังกล้อง ดึงมาทางนี้ค่ะ ขอหักกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วกันนะคะ เอาตะกร้าไปวางไว้โน่นอีกแล้ว เดี๋ยวค่อย <laughs> เก็บ ตามตะกร้าไปนะคะ ความจริงจะเก็บให้เยอะกว่านี้ก็ยังเก็บได้นะคะ แต่ว่าป้าอ้นไม่มีเวลา ล้างทำความสะอาดค่ะ คือว่าถ้าเก็บเยอะแล้วไม่ได้ล้างไม่ได้ทำเดี๋ยวเขาจะเสียของเปล่าๆนะคะ แต่ความจริงผักกูดแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นานหลายวันนะคะ ถ้ายังไม่ล้าง ลวกแช่ช่องฟรีซค่ะ อ๋อหล่นเรื่อยๆ บางก้านเขาก็แค่เอียงอย่างนี้เขาก็หักนะคะ บางก้านนี่โอ้โหเหนียว บางกอค่ะ น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวป้าอ้นมาเก็บอีกนะคะ ทำความสะอาดกลุ่มนี้ให้เสร็จก่อน ไม่แน่เดี๋ยวถามเพื่อนถามพี่นะคะว่าจะมีคนกินหรือเปล่า จะได้เก็บไปเยอะๆรอบหลังนะคะ นี่อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะเออเก็บมันเก็บเพลินค่ะรอบนี้ นี่ค่ะทุกคน แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับวันนี้ไปค่ะ กลับบ้านกัน ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ <laughs> เหยียบตอไม้ และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ เห็นตะกร้าน้อยๆอย่างนี้แต่ก็จุได้เยอะนะคะ เท เดี๋ยวจะเทให้ดูว่าตะกร้าน้อยเนี่ย จุได้เยอะขนาดไหน นี่ค่ะ ผลงานสำหรับวันนี้นะคะ